Olight prowess Trial นะครับ เป็นตัวทดลองจำหน่าย ซึ่งอันนี้คนที่จะซื้อได้ก็ต้องเป็นระดับสูงๆนะครับขึ้นไป แล้วก็ซื้อในช่วงที่เขามี ขายนะครับ แล้วก็หมดแล้วอาจจะไม่มีแล้ว ซึ่งจะเปิดตัวหรือไม่เปิดตัวผมก็ไม่ทราบ ผมสั่งซื้อเจ้าตัวนี้ในเดือนธันวาคม Christmas Sale ปี สองพันยี่สิบสาม ราคาเต็มคือ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทนะครับ สี่เจ็ดหกศูนย์ คลิปวิดีโอนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้เผยแพร่หรือเปล่านะครับ แต่จากที่สอบถามมาเขาบอกว่า เผยแพร่ไม่ได้นะครับ จากที่ผมคิดว่าเผยแพร่ได้ เพราะว่า เป็นข้อมูลให้พี่ๆหลายคนได้ดูกัน เพราะว่าคือก็บอกอยู่แล้วว่าเป็น Trial ไม่มีขายทั่วไปนะครับ prowess Trial นะครับผม สี่เจ็ดหกศูนย์ เนาะ ตัวจริงๆเวอร์ชันเต็มเนี่ยออกหรือไม่ออกไม่รู้นะครับ แต่ถ้าตัวเวอร์ชัน M ออก ผมจะเอามาเปรียบเทียบกับตัว Trial อีกทีว่ามีอะไรต่างกันบ้างนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลนะ แต่ไม่ได้เอามาแบบว่าเหมือนขายหรือว่าอะไรนะครับ Welcome to the Olight Family ต้อนรับสู่ครอบครัว Olight นะครับ มีเอกสารคู่มือกับคำแนะนำ Quick Guide เวลาใช้งานให้มา ซึ่ง Trial ทุกตัวจะเป็นกล่องสีเทาแบบนี้หมดเลยนะครับ ยังไม่ขายจริง นะครับ ก็จะมีโฟมกันกระแทกมาเยอะเลยแบบนี้ แล้วก็มาในถุงแบบนี้นะครับ ดูแบบ ไม่เป็นทางการอ่ะ ดูแบบเหมือนยังไม่เสร็จนะครับ แต่ว่าก็มาดูกันว่ามันน่าสนใจไหม ผมก็สนใจอยู่ผมเลยซื้อมานะครับ อันนี้เป็น cap base วางนะครับ เป็นขันกับ tripod อะไรเงี้ย ซึ่งจะเป็นยางกันลื่นข้างล่าง แล้วก็ตัว cap นี่เป็นโลหะนะครับ เป็นอลูมิเนียม หนักอยู่นะเนี่ย วางแล้วไม่ลื่นเลยนะครับ เกาะมาก usb type A ไป C นะครับ อันนี้เป็น อะแดปเตอร์สำหรับติดกับซองนะครับ เขาจะให้เป็น วี เอช บี คือ Very High Bond ของ ทรี เอ็ม นะสกอตมาด้วย แปะกับ ตู้กับกำแพงกับเสาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็นี่เป็นน่าจะเป็นพุก พุกยึดปูนยึดไม้ยึดตู้อะไรเงี้ย ก็แล้วแต่เราจะยึดไม่ยึดก็ได้นะ เจาะเจาะทะลุแล้วก็ยึด เป็นเมาส์ติดกับซองนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวอุปกรณ์ มาพร้อมซองพกพาใช้งานนะครับ ซึ่งก็ หน้าตาเหมือนไฟฉายฉุกเฉินที่อยู่บนเครื่องบินอะไรอย่างนี้เลย แล้วก็คู่มือนะครับผม ซองก็จะเป็นซองไนล่อน วัสดุเป็นไนล่อนเสริมใยแก้วเนาะ glass fill ไนล่อนนะครับ เป็นพลาสติกแข็งว่าอย่างนั้นเถอะ หน้าตาก็จะ feeling ประมาณ Tupperware Tupperware อย่างเงี้ยนะครับ ใหญ่ดี ผลิตในจีนนะครับ มีลายกันลื่นด้านหลังด้วย แล้วก็เจาะเจาะช่องตรงท้ายให้ ด้ามมัน ยื่นมาอย่างเงี้ยนะครับ เดาว่าก็คือใส่ซองไปแล้วไม่ต้องเอาออกมา ก็สามารถจะเปิดชาร์จได้เลยนะครับ ด้วยการผลักตรงท้าย ก็จะเจอช่อง usb type c นะครับ เสียบชาร์จตอนที่อยู่ในซองได้เลย สะดวกดี แล้วก็เปิดใช้งานตอนที่อยู่ในซองได้ด้วย เพราะว่ามัน bezel up แล้วก็ปุ่มมันก็อยู่ด้านหน้าแบบนี้นะครับผม โอเค ส่วนเจ้าไอ้กลมๆตรงนี้เอาไว้ทำอะไรก็น่าจะเป็น plate นะครับ เอาไว้วางแบบนี้ เราสามารถที่จะวาง tail stand เจ้าตัวนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็กันกลิ้งเนี่ยตัวนี้ทำได้ที่หัวนะครับ ที่ฐานเนี่ยไม่เกี่ยว จริงๆ ถ้าทำฐานเหลี่ยมๆมาช่วยก็ก็ดีนะผมว่าเหมือนกับเป็นคบเพลิงหรือว่าเป็นโคมไฟอะไรอย่างนี้เลยนะ ซึ่งอันนี้ก็จะมีแม่เหล็กดูดนะครับ ดูดกับตัว plate เนี่ย ดูดเข้าไปไม่หลุดง่ายๆ ขันกับขาตั้งกล้องได้วางธรรมดาก็ได้นะครับ ผมเห็นคือหน้าตามันแปลกดี แล้วก็ คือมันล็อกไม่ได้ถ้ามันล็อกได้กึกอย่างเงี้ย แปะก็เป็น hands-free ได้ด้วย โคตรเท่ถ้าเกิดใช้งานได้จริงๆนะครับ โครงสร้าง body ผลิตด้วยอลูมิเนียมอลลอยนะครับ anodize เป็นสีดำ จะมีส่วน bezel ที่หัวเนี่ยเป็น stainless steel ทำ พี วี ดี หรือว่าเป็น anodize สีน้ำเงินฟ้าฟ้าครามนะครับ มี แอล อี ดี จำนวนทั้งหมด ห้า ดวงด้วยกัน ซึ่งรุ่นอะไรผมไม่รู้นะครับ เขาไม่ได้บอกไว้ แต่ดูน่าจะเป็น เอส เอส ที สี่สิบ มั้ง ห้า ดวงนะครับ มีช่องอยู่ใน Optical TIR lens นะครับ กระจายอยู่ ซึ่งแสงตัวนี้น่าจะแรงแล้วก็บานผสมผสมอะไรประมาณนั้นนะครับ เป็นกระจก Temper Glass มีชื่อ Olight อยู่ แล้วก็ด้านข้างก็คือ prowess นะครับ P R O W E S S T สี่หนึ่งห้า นี่คือ Trial Cell ตัวเต็มจริงๆ อาจจะมีสีอื่นออกมาก็ได้ หรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะครับ ส่วนด้านท้ายตรงนี้จะมีช่องสำหรับเจาะให้แสงลอดออกมา ซึ่งน่าจะเป็นโคมไฟด้วย แล้วก็จะมีโหมดให้ใช้งานคือเป็นไฟสูงไฟต่ำนะครับ ไฟสูงคือส่องออกด้านหน้านั่นเองนะครับ สัญลักษณ์อยู่ตรงนี้ ถ้าดูดันไปข้างหน้าคือไฟสูงคือออกข้างหน้านี้นะครับ ดันลงข้างล่างคือไฟต่ำก็คือออกด้านข้างด้านตรงคอตรงนี้ นี่เป็นสวิตช์ control เปิดปิดปรับโหมด แล้วมีไฟ indicator บอกเป็นโลหะนะครับสวิตช์นี้หมุนไม่ได้นะครับ กดเปิดปิดอย่างเดียวแล้วก็ดันในนี้นะครับ เป็นอารมณ์ประมาณเหมือน Marauder Mini นะครับ คล้ายๆเลยแต่เป็น Marauder Mini เวอร์ชันด้ามยาว ส่วนด้านล่างตรงนี้ผมชอบจังเลยเขาทำมาเป็นเหมือนเป็นร่องนิ้วนะครับ แล้วมีลายกันลื่น ซึ่งจับแล้วเรารู้สึกว่าเออ มันอย่างเงี้ย ในที่มืดเนี่ยเราไม่ต้องคลำหาเลยว่าไหนสวิตช์วะ เพราะจับปุ๊บเรารู้เลยว่านี่คือด้านล่างนะครับ ดีไซน์ออกมาน่าสนใจ ส่วนลาย knurling หรือลายกันลื่นด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะคือสกู๊ปเป็นเหลี่ยมนะครับ สวยดีนะ ในทีแรกเนี่ยผมเห็นในภาพเนี่ยผมเข้าใจว่ามันคือพลาสติกซะด้วยซ้ำตัว body แต่มันไม่ใช่นะครับ มันเป็นโลหะ ปุ่มโลหะ ปุ่มเลื่อนโลหะ โลหะหมดเลยนะครับ ด้ามก็โลหะ ส่วนท้ายเนี่ยมี base ที่ปิดช่อง usb type C port อยู่ ซึ่งช่องนี้สามารถจะผลักเพื่อปิดกันฝุ่นนะครับ แต่ว่ากันน้ำใน port เขาทำทรีทเมนต์มา มันกันน้ำอยู่แล้วนะ มีสัญลักษณ์ Open กับ Close แบบนี้ วาง tail stand ได้ Anti Rolling ก็ทำได้ประมาณหนึ่งนะครับ ส่วนแบตเตอรี่หมุนท้ายออกมา เราจะเจอกับแผ่นปิดนะครับ แบตเตอรี่ที่ให้มาในเวอร์ชันนี้ก็จะเป็น สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์ สามจุดหก โวลต์นะครับ แบบที่ใช้ใน Odin แบบที่ใช้ใน อะไรอะ Baton ทรี Pro Max อะไรพวกนี้แล้วก็ Warrior เอ็กซ์ โฟร์ อะไรพวกนี้นะครับ พวกที่ตัวโตๆอ่ะ ก็ใช้ไซส์นี้หมดเลยนะครับ แล้วก็ drop ลงไปแบบนี้ใช้แบตร่วมกันได้ ซึ่งดีนะ ผมชอบให้เปลี่ยนแบตได้ มี O-ring ป้องกันน้ำและฝุ่นนะครับ IPX7 ขึ้นมั้ง นะครับ แล้วก็ฝาท้ายก็อาจจะ คลายฝาแล้วไม่ล็อกนะครับ นี่ผมคลายจะหลุดแล้วไฟยังติดอยู่เลยนะครับ ปกติคือมันต้องไม่ติดแล้วเนาะ แต่นี่ยังติดอยู่ เนี่ยจะหลุดออกมาแล้วเห็น O-ring แล้ว เพราะฉะนั้นตัวนี้คลายฝาท้ายไม่ได้ล็อกนะครับ มันก็ยังทำงาน โอเค เราไปดูแสงกันนะครับ อลังการแน่นอนแล้วกลับมาดู ยู ไอ กันว่าเป็นยังไงครับผม Olight Prowess แสงเบา เบาสุดเลยแล้วกัน ห้า ลูเมนส์นะครับ นี่เบาสุด เราจะเห็นแค่นี้ Low Mid High แสงกินพื้นที่กว้างอยู่เนาะ ก็ลองสังเกตดู ก็จะกว้างๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดผม ลองสาดไฟ แรงสุด กว้าง Low Mid High กว้าง นี่กินพื้นที่กว้างๆคราวนี้ลองปรับเป็นโหมดไฟนี้มั่ง ก็จะเห็นว่ามันก็จะกระจายแบบนี้นะครับ เนี่ยกินเป็นโดมเลยถ้าผมปิดไฟ เห็นไหม ก็ใช้เป็นโคมไฟเดินได้เลยนะ แต่แสงมันจะแยงตา แต่ถ้าวางแบบเนี้ย น่าจะโอเคกว่านะครับ แสงชี้ลงข้างล่างนะครับ นี่เบาสุด อันนี้แรงสุด เหมือนถือคบเพลิงโอลิมปิกเลย สลับได้เลยนะ แสงคงต้องบอกว่าโคตรประทับใจนะครับ แล้วก็ชอบดีไซน์กับระบบของเขามากๆเลย วิธี logout นะครับ ก็คือกดสวิตช์ข้างนะค้างไว้สักครู่หนึ่งจนไฟติดขึ้นมาแล้วค้างต่อไป จนไฟดับไปนะครับ ทุกครั้งที่เราสัมผัสสวิตช์ก็จะมีไฟสีแดง ขึ้นเตือนไหมนะครับ ว่าตอนนี้คือไฟมันล็อกอยู่นะ ใช้งานไม่ได้นะครับ ก็ทำให้ไฟมัน ไม่ใช้ไม่ลั่นนะครับ ใช้งานได้ก็คือใส่ซองหรือว่าพกพาไปมันก็ไม่ลั่นแล้ว ซึ่งไฟตัวนี้ออกแบบมาให้ติดกับผนังติดกับตู้หรือว่าไว้ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเป็นไฟฉุกเฉินในโรงแรมนึกภาพดูในโรงแรมหรือว่าใน พื้นที่อย่างในอาคารอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งก็ บางคนว่าเฮ้ยมันก็ น่าสนใจนะมันเท่ดีนะ ผมว่ามันก็ดีนะ เป็นโลหะด้วยนะครับตัวนี้ การใช้งานปลดล็อกก็คือกดสวิตช์ค้างตั้งแต่ต้นจนไฟติดขึ้นมานะครับปลดล็อก แล้วก็ moonlight ก็จะติดขึ้นมาเลย ซึ่ง moonlight เนี่ยถ้าเกิดเราข้ามไปก็จะไม่มีเมม โหมด moonlight ต่ำสุดอยู่ที่ห้าลูเมนส์ยี่สิบ วันเลยนะ ถ้าใช้โหมดนี้นะครับโหแบบนานมาก ปรับความสว่างก็กดสวิตช์ค้างตั้งแต่ต้นอีกก็วนไปนะครับ อยู่ที่ระดับ low mid high มี สาม ระดับให้ใช้นะครับในปกติแต่ ultra low เนี่ยกดได้ด้วยการกดได้ตั้งแต่ต้นจนไฟติดขึ้นมา ห้า ลูเมน ยี่สิบ วัน low ห้าสิบ ลูเมน ห้าสิบห้า ชั่วโมง medium สามร้อย มั้งนะครับ สามร้อย ลูเมนที่ สิบ ชั่วโมง High หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลูเมนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นาที แล้วก็จะ drop ลงเมื่อไปที่นาทีที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะ จะ drop ลงเหลือ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ก็น่าจะเหลือราวๆประมาณ สามร้อย ลูเมนโดยประมาณนะครับ โดยประมาณ แล้วก็เทอร์โบกดได้ด้วยการกด double click นะครับ สี่พันห้าร้อย ลูเมน สาม นาที แสงเป็นบานผสมกว้างอมเหลืองๆหน่อยนะครับ double click อีกทีก็จะกลับมาที่ก่อนหน้านี้ สมมติถ้าเกิดผมเปิดไปที่ระดับต่ำๆแล้วกด double click ก็แรงเลย double click อีกทีก็จะกลับมานะครับ กดได้ตอนที่ไฟปิดด้วยนะ คลิกนะครับ ก็จะไป สี่พันห้าร้อย ส่วนไฟ indicator ก็จะบอกที่ปุ่มตลอดเวลานะครับ เมื่อเปิดใช้งานที่ระดับสูงๆ ก็จะมีไฟขึ้นที่สวิตช์ทันทีนะครับ ถ้าพี่ๆเห็นกันเนาะ แดงๆ ส้มๆ อะไรเงี้ย ก็ไล่ตามสีเลย เขียวคือมีเยอะ ส้มคือมีน้อย แล้วก็แดงคือวิกฤตนะครับ triple click หนึ่ง สอง สาม ก็เป็น strobe นะครับทันที กดได้ตอนที่ไฟปิดอยู่ด้วยนะ ก็เป็น strobe เลยนะ ปกติเหมือน Olight เลย สอง คลิกเทอร์โบ สาม คลิก strobe กดได้ทั้งตอนที่ไฟเปิดและปิด กดค้างตั้งแต่ต้นเปิด Moonlight Ultra Low นะครับ กดค้างตอนที่เปิดแล้วก็ปรับความสว่าง แล้วก็จะมีโหมดอีกอันนึงคือเป็นโหมดแสงด้านล่างนะครับ โดยแสงหลักด้านหน้าเนี่ย สี่พันห้าร้อย ลูเมน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลูเมน สามร้อยห้าสิบ แล้วก็ ห้า นะครับ ไล่ตามนั้นเลย ส่วน การเปิดใช้งานตรงนี้ก็คือดันสวิตช์ถอยหลังลงมา แสงจะเป็นแสง warm นะครับ กระจายอยู่ด้านรอบตรงคอตรงนี้ ซึ่งอันนี้ก็ปรับความสว่างได้อีกด้วยการกดสวิตช์ค้างสักครู่หนึ่งไฟจะเปิดปรับความสว่างขึ้นจนถึงสุดนะครับ แล้วก็จะ blink แล้วหยุด แล้วกดอีกก็จะเป็นการหรี่ลงแล้วก็หยุดนะครับ เป็นเป็นการบอกให้เราทราบว่าตอนนี้มันขึ้นสุดแล้วก็ลงสุดแล้ว โดยความสว่างต่ำสุดอยู่ที่สองลูเมนได้ ยี่สิบ วันนะครับ ที่แสงด้านคอตรงนี้ ส่วนโหมดแรงสุดก็คือ แปดร้อย ลูเมน สามสิบห้า นาทีแล้วจะ drop ลงนะครับ เหลือประมาณราวๆ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ แปดร้อย เดาว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ ก็พี่ๆก็ลองหารเอาเอง น่าจะประมาณร้อยกว่าลูเมนมั้ง ใช้ได้อีก หนึ่งร้อยห้า นาที แล้วก็ลงมาอีกเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้ได้อีก ห้าสิบห้า นาที คือโดยรวมถ้าเกิดเปิดสุดที่ แปดร้อย เนี่ย ใช้งานได้แน่นอนนะ แน่ๆเลยนะครับ อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า นาที ครึ่งชั่วโมงอ่ะ บวกกับอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็บวกอีก ห้าสิบห้า ค่า ซี ซี ที ตัวนี้อยู่ที่ สองพันแปดร้อย ถึง สามพันสองร้อย เคลวิน ซี อาร์ ไอ เจ็ดสิบ แล้วกดลัดได้ด้วยกดการกดนะครับ คลิกคลิกก็จะไปแรงสุด คลิกคลิกก็จะกลับมาเบานะครับ หนึ่ง สอง สาม ไม่มี strobe นะ อันนี้ฐานก็จะเป็นแบบแม่เหล็ก แม่เหล็กแรงเลย วางบนหลังคารถใช้เป็นคบเพลิงเดินถือในบ้านนะ เป็นไฟฉุกเฉินได้ แล้วตัวสวิตช์สามารถจะสลับได้เลยนะครับ ตอนที่ไฟยังเปิดใช้งานอยู่สะดวกดีนะครับ นี่ก็เป็นไฟฉายอีกตัวหนึ่งที่ออกแบบน่าสนใจนะ ผมชอบนะ บางคนบอกหน้าตาขี้เหร่ แต่ผมว่าเฮ้ยมันมันน่าสนใจนะ เอาจริงๆนะ ผมเลยซื้อมาไง รีวิวให้ดู แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีขายตอนไหนอะไรยังไง แล้วผมไม่รู้ด้วยว่าชื่อรุ่นมันจะอยู่ด้านข้างตรงนี้ไหมนะครับ หรือว่าย้ายที่นะครับ นี่คือ Olight Prowess นะครับ Trial Sale สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท เดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสาม แล้วเจอกันใหม่ episode หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม HEBI RAIDEN out.